คุณต้าคะ คุณต้ากำลังทำอะไรอยู่กับรถ BMW คันนี้คะ
คราวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่ามีไฟ coolant เนาะให้ coolant top up เตือนหน้าจอ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะประมาณ2-3 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆมันไม่ควรที่จะเตือนถูกไหมแสดงว่าถ้ามันเตือนเนี่ยมันต้องมีความผิดปกติเนาะ
ใช่จริงๆมัน ใช่แล้วครับ
เราย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ คันนี้เป็น BMW รุ่นอะไรคุณต้า
F20 ครับ C1 F20 ใช่ครับ
เป็น BMW F20 นะ ก็คือมีไฟเตือนโชว์เป็นระยะระยะแสดงว่ามีความผิดปกติแน่ละเพราะอยู่ดีๆมันไม่มีไฟโชว์ขึ้นมาได้หรอกเนาะถูกต้องไหมทีนี้แล้วคุณต้านำรถเข้ามาตรวจเช็คแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่ครับ เรามาตรวจเช็คกันที่ผมส่องอยู่เนี่ยเห็นไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตเข้าที่อีกทาง
มันมีเห็นไหมคราบน้ำเห็นไหมครับ จะเป็นคราบน้ำแล้วออกมาจากข้างๆเนี่ย
ค่ะเห็นละ
ก็คือในส่วนของท่อตรงเนี้ยมันรั่วเนาะท่อน้ำข้างเครื่องตัวเนี้ยครับมันรั่ว
อ๋อฮะค่ะค่ะ
เราก็ทำการ จัดการเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่
เปลี่ยนตัวใหม่เลยดีกว่าค่ะ
หน้าตามแบบนี้ใช่มันเป็น
เปลี่ยนตัวอะไหล่ใช่ไหม
ใช่เป็นสองท่อนต่อกันแบบนี้นะครับนี่
อ่าฮะค่ะอ๋อ
ที่มันรั่วออกคือมันรั่วซึมทั้งสองท่อตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สั่งอะไหล่ part เปลี่ยนใหม่
เป็นของ BMW เลยเป็น part ของเขาไปเลย
เปลี่ยน ใช่ BMW เปลี่ยนเสร็จแล้วก็น้ำยา coolant นะครับ นี่
ก็ใส่เติมเข้าไปด้วยนะคะ
เติมเข้าไปเนี่ย ใช่ครับผม
โอเคคุณต้า มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันบางอย่างบางครั้งถ้าเกิดไฟโชว์เนี่ยก็อาจจะเกิดจากตัวอะไหล่พวกนี้ได้แต่บางครั้งก็อาจจะเกิดจากตัวเซ็นเซอร์ได้เหมือนกันถูกต้องไหม
มีหลายอย่างครับต้องลองเอามาเช็คนะเพราะว่าเราบอกไม่ได้
มันเกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะ
เพราะว่านี่ที่เราเนี่ยเราอัดน้ำดูก่อนนะเราอัดเช็ครั่วเช็ค leak ทั้งหมดเลยว่ามันมีจุดไหนบ้าง
เออเออ อืม
แต่ตอนนี้มันออกมาจุดเดียว
ค่ะ อ่า
แต่แบบนี้นะผมจะบอกไว้ก่อนนะบางครั้งที่ผมเจอเนี่ย
ค่ะ
จุดที่มันรั่วเยอะที่สุดเนี่ยมันจะออกก่อน แต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนจุดที่รั่วเยอะที่สุดไปแล้วเนี่ยมันหายไปแล้วมันไปออกที่อื่นต่อ
เดี๋ยวมันจะไปออกอีก เป็นไปได้อีก
อันนี้มีครับผมเคยเจอแบบนี้หลายๆเคสเนาะเพราะว่า
อ่า อ๋อ
เบื้องต้นเราต้องเปลี่ยนตัวที่มันรั่วที่มันเห็นชัดๆก่อน
ที่เห็นชัดก่อน
ใช่เราออกเนี่ยมันออกเลย แต่พอเราเปลี่ยนตัวที่มันออกเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ไหลแล้วอ่ะหรือตัวนี้ไม่
ค่ะ อ่าฮะ
leak มันไป leak ตัวอื่นต่อที่มันอาจจะซึมๆอย่างเงี้ยมันก็จะไปดันตัวอื่นต่ออันนี้ต้องฝากไว้ก่อนใช่ครับ
โอเค อาจจะเกิดได้อีก ฉะนั้นก็จะต้องค่อยๆไล่ไปตามจุดเนาะอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องที่เราถึงได้บอกว่าบางทีอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงเราไม่ได้สักมาถึงปุ๊บเห็นคราบน้ำปุ๊บเปลี่ยนตัวนี้ไม่ใช่เนาะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วใช่แล้วครับ
อาจจะต้องมีการไล่เช็คใช้ระยะเวลาไล่เช็คสมมุติว่าพอเปลี่ยนตัวนี้เสร็จอาจจะต้องมีการอัดน้ำเพื่อทำการทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะคะโอเคน่าจะประมาณนี้วันนี้แอบพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของคุณต้านะถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วมั้งคุณต้าคันนี้คุณต้ามีอะไรอยากฝากคุณผู้ชมไว้อีกไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม ก็ไม่มีอะไรครับก็อย่างที่บอกถ้ารถเตือนหน้าปัดเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะรถรุ่นและปีไหนเงี้ยมันเด้งเตือนหน้าปัดเตือนอะไรเงี้ยเข้ามาตรวจสอบดีกว่าครับมันต้องมีอะไรผิดปกติอยู่แล้วแหละที่มันจะเด้งโชว์ขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ ได้ ได้ อ่ะไฟเตือนแล้วยังขับได้ปกติ
อืม
มันจะมีไฟเตือนบางอย่างที่ขับไม่ได้เนาะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าหวังค่อยทำให้ละกันแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก่อนว่าหนึ่งก็คือถ้ามีไฟโชว์นะคะแต่ว่ายังขับรถได้ตามปกติ
ใช่ ใช่ครับ อือฮึ
สามารถนำรถขับมาที่อู่ได้เลยนะแต่เดี๋ยวคลิปหน้าหวานจะลองหาให้นะคะว่าไฟโชว์แบบไหนที่ไม่ควรขับต่อเนาะโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับผม นะครับ ประมาณนี้ครับ